โอเคครับผมตอนนี้ เรามาอยู่ในเกม Roblox กันนะครับผม โอเควันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ฮะใน map ที่มีชื่อว่า Fat Fat Race นะครับผม เฮ้ยเห็นไหมทำให้ตัวกินให้อ้วนนะฮะ กินให้อ้วน กินให้อ้วน ขอโทษนะที่มันแหลกไปหน่อยนะฮะ เราก็กินให้อ้วนพอเรากินให้อ้วนปุ๊บ เห็นไหมตัวเราไม่เหลือแค่นี้ไง <laughs> ทำไมตัวเราเป็นอย่างนี้ตัวเหลี่ยม นะแล้วเราก็ลงไปกลิ้งลงไป ว้าว สี่ร้อย สี่ร้อย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยกระโดดไม่ได้ฮะ เออกลิ้งลงไป ได้วินมาพันแปดเอ้ยไม่ใช่พันหนึ่ง เราต้องใช้หนึ่งโอ้โห อิตาลี อิตาลีเลยเหรอแสนหนึ่ง นะฮะ มาดูไข่กันดีกว่า อิตาลี คูณสองวินโอ้โห มีมีเวลาปะ มี spin ด้วย spin แป๊บ นาทีคูณสองเอาก่อน อุ้ยอุ้ยตัวอ้วนขึ้นแล้ว ไม่ตัวละมันเหลี่ยมว่ะ แปลกไง สองพันโอ้โห กลิ้งไป โอ้ยกลิ้งเร็วกว่าเดิม อืออือ สองพัน อือ ได้เท่าไหร่เอ่ยครั้งนี้ พอจะหมดก็กิ่งช้าลง เออ กลับมาก่อนกลับมาก่อน อ๋อมีออโต้ โอเค เรามาดูไข่กันดีกว่า ไข่นี้ห้าร้อย นี่ห้าพัน เอออุ้ยมีสัตว์เลี้ยงน่ารักอะ เอามาดิ ไม่โหลด โทรศัพท์ผมมันช้ามีข้อมูลเยอะเลยช้า ขอโทษทีนะฮะ มันช้าก็มีข้อมูล กอริลล่า อะไร กอริลล่าบ้านไหนเดินสี่ขา แต่กอริลล่าก็เดินสี่ขานะ <laughs> แต่มันไม่ใช่สี่ขาแบบนี้ เฮ้ย ในนี้น่ารักนะทำไมออกมาข้างนอกไม่เห็นน่ารักเลย แสนใช่ไหมที่จะไปโซนต่อไป อุ้ยตัวเราอ้วนมากเลยตอนนี้ โอ้ ไป หมดหมด ฟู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 ชนไปหมดแล้ว เออ เออ รับของ รับของ กลิ้งไปต่อ กลิ้งไป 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 ตัวเล็กลงเฉย นี่ทำไม <laughs> ทำไมงวงช้างเป็นกันนะ งวงช้างชี้ตรง อุ้ยได้สองหมื่นโอ้โห ใช้ได้เลยนะ สามหมื่น โอเค ใกล้ครบแสนละ อีกนิดเดียว ฟาร์มไป ขอเวลาฟาร์มแป๊บนึงนะ โอ้ โอเค ครบแสนละ โอ้โห กว่าจะฟาร์มได้ รอนานมาก เฮ้ย เขาเปิดให้เลย พิซซ่ากับไอศกรีม กินให้หมด ต่อไปใช้สองล้าน โอ้โห <laughs> สัตว์เลี้ยงใช้เท่าไหร่เนี่ย สามแสน แสนเจ็ด เจ็ดหมื่น โอเค ดูนี้ก่อน เงินฟ็อก หน้าตาแบ๊วมาก หน้าตาแบบอ้อนมาก สัตว์เลี้ยงได้สามตัว เจแปนนะต่อไป นี่เราอยู่อิตาลีนะฮะ ถึงแสนไม่เก้าหมื่นแล้ว เก้าหมื่นสอง เก้าหมื่นสาม เก้าหมื่นสี่ เก้าหมื่นห้า เก้าหมื่นหก เก้าหมื่นเจ็ด เก้าหมื่นแปด เก้าหมื่นเก้า หนึ่งแสนฮะ แสนหนึ่ง แสนสอง เริ่มช้าลง โอเคครับผม คลิปนี้เราไว้เท่านี้กันดีกว่านะครับผม มันน่าจะยากสำหรับสายฟรีนะ มันน่าจะนานน่าดูเลยนะ น่าจะหลายชั่วโมงครับกว่าจะได้สองล้านนะที่จะไปเจแปน เราอยู่อิตาลีก็พอแล้วไม่ต้องไปรับเจแปน <laughs> โอเคครับ คลิปนี้เราไว้เท่านี้กันดีกว่านะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ เจอกัน มาเล่นให้ดูแล้วนะ สายฟรีเล่นยากขนาดไหนดู ใช้เวลามากเลย ชอบตรงที่ ความ ตรงที่มันอ้วนแล้วมันสี่เหลี่ยมเนี่ย <laughs> โอเค